กรมส่งเสริมการเกษตร เผยโฉมผู้เข้ารอบ 5 คน กิจกรรมเกษตรตำบล คน ปลูก คน จากคะแนน Popular Vote ผ่านการเล่าเรื่องราวหลากหลายมุมมอง และความท้าทายของการทำงานเพื่อเกษตรกร ร่วมเชียร์และให้กำลังใจทั้ง 5 คนได้ โดยกดไลค์ กดแชร์ ให้กับผลงาน KT ที่คุณชื่นชอบ ในช่องทาง Facebook และ YouTube กรมส่งเสริมการเกษตร สุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบจะเป็นใคร รู้ผลพร้อมกัน 21 ตุลาคมนี้ และแล้วก็ผ่านมาถึงรอบ 5 คนสุดท้าย ของการค้นหาสุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น อุ้ม KT6 ยุวรัตน์บุญเกษม มาติดตามเรื่องราวของพวกเขากันเลย
ตอนแรกที่อุ้มเข้ามานะคะ ก็ ใน 35 หมู่บ้านที่อุ้มดูแลเกษตรกรส่วนใหญ่ ยังไม่ได้ให้ความร่วมมือ
ในการพื้นที่ปลูกข้าวทับทิมชุมแพตั้งแต่หมู่ 5 นะคะ หมู่ 7 เนาะแล้วก็มาหมู่ 3
เกษตรอุ้มเองเป็นคนตรงๆ อาจจะพูดไม่เพราะเอาหลักการเข้าไปพูดน่ะชาวบ้านตอนแรกเขาก็ยังไม่เกิดการยอมรับหรอก
เต็มตาแล้วบาทเนี่ย มื้อนี้เฮาสิมาประชุมกัน
เราเป็นคนบอกตรงๆ ไทบ้านนี่ก็ว่าเฮ้ยจะแม่นเกษตรอีหยังจะเว้าบ่ม่วนกระดกกระเดี้ย เว้านำคนบ่มีหางเสียงจักหน่อย
นักส่งเสริมในพื้นที่อื่น อาจจะมีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูก พืชชนิดต่างๆ แต่ณของที่ตำบลที่อุ้มดูแล ทั้ง 3 ตำบลประสบปัญหาในเรื่องของภัยธรรมชาติทั้งหมดเลย ซึ่งในแต่ละปี ถ้าเราเจอปัญหาภัยพิบัติเกษตรกรนี้ไม่มีรายได้เลย
เขาว่าเขาเสียหายแล้วพุ่นเสียหายหมดเลยกลางทุ่งนี่แทบสิบ่ได้เข้าเลย
แรงคักอีหลีจ้ะฉันสัมผัสอีหลีแต่ตอนนั้นก็ได้ไปหาฮอดยืมข้าวเพิ่นมากินค่ะ
ปัญหาคือ แล้งก็แล้งจัดท่วมก็ท่วมจัดถั่วผมตายหมดเลยนะ เนี่ยแปลงนะ
ก็ต้องมาคิดวิเคราะห์วางแผนแล้วเราว่าเกษตรกรเขาจะต้องทำยังไง เราก็เลยไป ดูเกษตรกรว่าในพื้นที่ นอกจากพื้นที่นาข้าวเขามีอะไรบ้าง ทีนี้อุ้มเข้ามาส่งเสริมตรงนี้นะคะ เราก็เลยมองแล้วแหละว่า เขาต่างคนต่างทำเราก็เลยฮึดสู้ใหม่ ว่าเราจะต้องมีการรวมกลุ่มกัน
ปีนี้แล้งหลายสิได้กินข้าวบ่เฮาได้สิมีน้ำมาบ่บ้านเฮามีแนวใดเฮ็ดได้
มีกล้วยน้ำว้า
มันม่วง
บักอือ
สวด
เราก็เลยมีการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะคะมีการแปรรูปเป็นขนมต่างๆซึ่งก็มีขนมข้าวเกรียบฟักทองนะคะมีกล้วยเบรกแตกแล้วก็ข้าวแต่น้ำแตงโม แรกเริ่มมีไม่กี่คน ด้วยความที่ว่าเรายังไม่เห็นผลเนาะเกษตรกรก็ยังไม่ยอมรับเราก็ต้องใช้ความพยายามเข้าไปในชุมชนตลอดเข้าไปในกลุ่มตลอด
ชาวบ้านชอบคือให้เรารวมกลุ่มกลุ่มทำขนมกลุ่มถั่วเหลือง กลุ่มแป้งใหญ่นะ เวลาขายเราก็ได้ราคา เพราะว่าเรารวมกลุ่มกันไปขาย
ตำบล ที่แล้งนะคะเราก็ไปดูว่าเกษตรกร มีปัญหา ในเรื่องของฝนเป็นหลักนะคะแต่ว่าสินค้าหลักของเขาคืออะไรเราก็ต้องไปดูนะคะ เราก็ไปดูว่าเกษตรกรเขามีความรู้บางส่วนในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เกษตรกรมีการทำบางส่วนแล้วแต่เป็นลักษณะของ ต่างคนต่างทำ แล้วทีนี้พอเราเข้าไปส่งเสริมก็คือเราให้เกษตรกร รวมกลุ่มกันนะคะก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ตอนนี้มากกว่าข้าวนะคะซึ่งเราก็ไม่ห่วงแล้วว่าเมื่อประสบปัญหาภัยแล้งแล้วเกษตรกรจะเอารายได้มาจากตรงไหนก็ทำให้เกษตรกรนี้ ปลูกแปลงหม่อนรวม ซึ่งเวลาที่บ้านไหนตัวไหมเนี่ยนะคะออกมาเยอะแล้วอาหารเขาไม่เพียงพอสามารถที่จะไปเก็บหม่อนแปลงรวมเนี่ย มาใช้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ การที่เรามาอยู่ตรงนี้อุ้มรู้สึกว่า มันใช้เวลาทุกวินาทีคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าในแต่ละวินาทีเนี้ยเราต้องดูแล้วว่า หมู่บ้านไหนที่เกิดปัญหาแล้วเราสามารถแก้ปัญหาให้เขาทันท่วงทีไหมใบด่างลงเราต้องรีบวิ่งออกไปดูนะคะโรคไหม้ข้าวลงเราต้องรีบออกไปดูไม่ว่างานมันจะยากลำบากแค่ไหน เราก็จะ ทำทุกวันให้มันมีความสุขได้เพราะเราอยากพัฒนาไม่ว่าเราจะไปอยู่ตรงจุดไหน อย่าลืม Vote KT6 นะคะกดไลค์กดแชร์เยอะๆค่ะ